สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับวันนี้มีข่าวเด็ดข่าวด่วนมาพูดให้ฟังกันอีกแล้วกับประเด็นของทีมชาติไทยและก็วงการฟุตบอลเอเชียนะครับอิชิอิครับนำทัพทีมชาติไทยกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากประสบความล้มเหลวนะครับโดนดับคาอันกาบัตสนามของเติร์กเมนิสถานเป็นที่เรียบร้อยมีเรื่องราวที่อิชิอิต้องสะสางมากมายเต็มไปหมดหลายเรื่องที่สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ก็กลายเป็นประเด็นดราม่านะครับแน่นอนฟุตบอลแพ้ผู้คนเกิดความไม่พอใจและก็จะสามารถเกิดเป็นดราม่าได้ง่ายๆกับทุกบริบทที่สื่อสารออกมานะครับอิชิได้อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เสียดายกับผลการแข่งขันล่าสุดแหละนะครับจากนี้ไปจนถึงฟีฟ่าเดย์หนหน้ายังมีเวลาให้ทุกคนสร้างผลงานที่ดีที่สุดเพื่อจะชนะให้ได้ครับเวลาผลการแข่งขันแพ้มาก็ต้องมีการวิจารณ์กันบ้างตรงนี้อิชิเข้าใจได้รับได้และน้อมรับนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องปรับปรุงและแก้ไขทั้งผมสตาฟและนักฟุตบอลด้วยมันมีหลายปัจจัยหลายอย่างรวมถึงสนามหญ้าเทียมด้วยถ้าวิธีการเล่นของเราชัดเจนกว่านี้มันจะทำให้เราแตกต่างกับสิ่งที่เห็นและช่วงต้นเกมคู่แข่งเขาก็หายในการเล่นกับเรามีความแข็งแกร่งเป็นเรื่องยากกับการเข้ารอบเพราะแพ้มาแต่จากนี้หวังชนะให้ได้ทุกเกมนะครับส่วนตัวของอิชิอิเองก็ช่วยกันเต็มที่พร้อมกับนักฟุตบอลด้วยแต่ด้วยการที่เราจบลีกไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมันเลยมีเงื่อนไขต่างๆในการเลือกนักเตะนะฮะก็ทำเต็มที่เหมือนกับทุกประเทศหลังจากจบฟุตบอลโลกฟีฟ่าเดย์เรื่องการสนับสนุนต่างๆเขาก็จะพยายามเลือกนักเตะที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคใดๆเข้ามานะครับซึ่งการที่มองนักเตะในสิบเอ็ดดวงใจเนี่ยมันก็อยู่ในผลงานของนักฟุตบอลจากผลงานที่ดีที่สุดที่เลือกมาก่อนเข้าแคมป์นะหลายคนบอกเอาคนโน้นคนนี้มาซึ่งอิชิมองว่าบางคนอะฟอร์มเปลี่ยนแปลงไปจากที่ผ่านมาแน่นอนว่าก่อนเราจะคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้การคัดเลือกนักเตะเข้ามาก็มีความต่างกันตอนนี้เราเลือกนักเตะสำหรับการเตรียมตัวไปเล่นคัดบอลโลก สองพันสามสิบ แล้วนั่นคือสิ่งที่มาสะได้โฟกัสไปที่จุดนั้นนะครับก็เข้าใจบริบทนะครับคัดนักเตะเพื่อบอลโลกครับแต่ว่ายังไงเราต้องเอาเอเชียนคัพให้รอดให้ได้นะเพราะว่าเอเชียนคัพเนี่ยคือจุดสำคัญของฟุตบอลเอเชียนะครับหลายทีมไปฟาดฟันกันอยู่ตรงนั้นถ้าเราไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยนั่งดูเพื่อนนี่ก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักสิ่งที่อิชิจะทำเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากโครงสร้างที่โค้ชญี่ปุ่นทำเหมือนกันนะครับแต่บริบทเราแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงขนาดตัวสำรองของญี่ปุ่นยังเป็นนักเตะจากยุโรปเลยนะฉะนั้นเรื่องนี้อิชิก็ต้องเปิดใจมากขึ้นนะนักเตะหลายๆคนแต่แกพูดทรงนี้ก็คงยากแล้วล่ะเมื่อแกได้สร้างแล้วก็เดินหน้าต่อไปไม่มีการหวนคืนครับไม่อาจหวนคืนแม้ว่าใครจะบอกว่าโปรตุเกสยังมีโรนัลโดแต่ไม่ใช่สำหรับมาซาทาดะอิชิอิแน่นอนคำที่อิชิยืนยันเสมอมาก็คือสร้างทีมไว้เพื่อฟุตบอลโลก ส องพันสามสิบ แต่ถ้าอยากจะลองตัวจริงๆนะครับอีกสักครั้งสักหนมันมีโอกาสอยู่ก่อนที่เราจะลงแข่งขันในการคัดบอลโลกในช่วงเดือนกันยายนเราจะมีคิงคัพครับซึ่งทุกครั้งผมเห็นจัดเต็มมากมันเหมาะกับการลองตัวนะครับแต่ว่าการที่เราจะไปลองในเอเชียนคัพสองนัดตัดสินชะตาเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากใจที่จะทำเช่นนั้นเหมือนกันเพราะเรานะในฐานะแฟนบอลเราก็กลัวว่าเราจะไม่เล่นเอเชียนคัพเราจะพลาดในโอกาสลงเล่นเอเชียนคัพถ้าเกิดเรายังไม่ใช้ทัพที่ดีที่สุดเพราะว่าครั้งนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยใช้คำว่าบอบบางได้เลยนะฐานะผู้เล่นอย่างแบ็กซ้ายอย่างเงี้ยเราก็ยวบเราได้อิเลฟานเดเลาะยืนเป็นตัวหลักนะซึ่งเขาก็ไม่ใช่แบ็กซ้ายอาชีพนะจับมายืนแล้วเล่นดีก็เลยได้ลงต่อเนื่องและก็อีกคนคือชานนท์นะซึ่งเป็นเยาวชนริมเส้นเราเอามาจากเจลีกก็จริงแต่ไม่มีแมตช์ไม่มีเกมนะฮะก็จะเหนื่อยหน่อยๆในการจัดตัวแต่ละนัดของอิชิอิจะจัดใครลงไปก็ดูไม่ smooth เอาซะเลยอย่างฝั่งขวาอย่างเงี้ยของเราขาดมิเกลสั้นไปรู้เรื่องเลยนะครับต้องมีสันติภาพกับสุพนันช่วยกันแต่เอาตรงอิชิอิบอกเลือดใหม่บางคนก็ใหม่แต่เพียงชื่อนะเพราะว่าในชุดนี้เนี่ยมีอายุ สามสิบเจ็ดถึงแปด คนเลยผมถึงมองว่าต่อให้อิชิอิมองว่ายากในเอเชียนคัพมันไม่ยากเกินความสามารถขนาดนั้นนะฮะถ้าเราจริงจังมุ่งมั่นแล้วก็เต็มที่กับทุกบริบทที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมเชื่อว่าเติร์กจะมีพลาดอย่างแน่นอนแล้วโอกาสที่เราจะชนะเติร์กในบ้านมันมีครับไม่ใช่ไม่มีฮะอย่างน้อยสองลูกเพื่อให้ head to head เท่ากันมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้คิดซะว่าเติร์กไม่ใช่ญี่ปุ่นที่เราจะกดยากกดเย็นขนาดนั้นและตอนนี้เติร์กจะประสบปัญหาขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ครับข่าวล่าสุดก็คือเติร์กเมนิสถานกำลังจะเจอกับปัญหาใหญ่ฮะเมื่อสื่ออาเซียนรายงานไปแล้วว่าตอนนี้ เอ เอฟ ซี ประกาศห้ามใช้สนามหญ้าเทียมในเกมสำคัญเช่นคัดบอลโลกเอเชียนคัพฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียฟุตบอลหญิงคัดเอเชียนคัพฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทและก็ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทูครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ทีมชาติไทยพ่ายแพ้เติร์กเมนิสถานครับซึ่งอันดับโลกต่างกันมากแล้วก็ได้ดูเกมที่ไทยเจอกับเติร์กเป็นเกมที่ไทยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานครับแค่ส่งบอลกันยังลำบากใครว่าไม่ส่งผลสนามเดียวกันไม่ใช่เลยครับมันส่งผลจริงๆเพราะส่วนใหญ่ทีมที่เล่นสนามหญ้าเทียมนี่ได้เปรียบอยู่แล้วอย่างอิหร่านเกือบเอาตัวไม่รอดจากสนามแห่งนี้นะครับพอกลับไปเล่นบ้านตัวเองเนี่ยถล่มแหลก ห้าศูนย์ เลยนะถล่มเติร์กอ่ะหรือทีมจากญี่ปุ่นนะครับฮิโรชิมาถล่มแหลกหกประตูใส่ไลออนซิตี้พอไปเล่นที่บ้านไลออนซิตี้เสมอกันเฉยฮะเนี่ยฮะมันเกี่ยวไหมฮะดูได้จากผลงานทีมระดับมาตรฐานนั่นก็เป็นโอกาสดีครับที่ทีมที่จะเจอเติร์กหลังจากนี้จะได้เล่นในสนามที่ตัวเองคุ้นเคยครับอย่างศรีลังกาเนี่ยไม่ต้องกังวลกับการปรับตัวลังกาก็ฟอร์มดีมาด้วยนะครับชนะไต้หวันขาดเลยทำให้เติร์กก็ร้องเหมือนกันฮะงานนี้เพราะว่าประกาศใช้เดือนสิงหาคมเตะรอบหน้าก็คือใช้ไม่ได้แล้วความได้เปรียบที่ฝึกซ้อมกันมาเติร์กก็จะต้องจำเป็นต้องเน้นกับสนามหญ้าจริงมากขึ้นณตอนนี้แต่คำถามคือถ้าจะเป็นแบบนี้ทำไมไม่ห้ามใช้ตั้งแต่เกมที่ไทยจะลงเล่นล่ะก็เห็นถึงข้อข้อได้เปรียบเสียเปรียบอยู่แล้วเกิดขึ้นแต่กับกรู ทำไมไม่บอกก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่ม ฉันเตะเสร็จโดนอัดเสร็จประกาศเปลี่ยนอย่างนั้นเหรอ อะไรอะไรก็กรูครับ ไทยแลนด์กลายเป็นรับวิบากกรรมครับ แต่ตอนนี้ผมไม่อยากให้ตื่นตระหนกกันเกินไปนะครับ ผมยังเชื่อมั่นในศรีลังกาหลังจากที่เห็นฟอร์มแล้ว ดูดีมากเลยทีเดียวครับ ผู้เล่นจากยุโรปจะไม่ยอมให้เติร์กกินง่ายๆ เป็นแน่แท้ แต่ตอนนี้เติร์กกำลังมั่นใจนะครับ นั่นคือจุดที่อันตราย มาดูว่าศรีลังกาจะล้มเติร์กได้ไหมผมขอให้ศรีลังกาเนี่ยล้มเติร์กทั้งสองเกมไปเลยนะฮะ หรือไม่ก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วเติร์กศรีลังกาก็ค่อยมาวัดกับไทยเอา ตอนนี้คาดหวังครับเอาทุกอย่างครับ เพราะเราไม่อาจออกจากเอเชียนคัพไปได้ มันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจมาก ฉะนั้น step ของอิชิอิครับ เอาเอเชียนคัพผ่านก่อน บอลโลกเป็นผลพลอยได้ที่เราจะถึงจุดสุดยอดณตรงนั้น ต้องประสิทธิ์ประสาทไปจากตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งมองว่ายาก ข่าวสารสุดท้ายในวันนี้ครับนำเสนอข่าวสารของนาธานเจมส์นะครับจำได้หรือเปล่านักเตะคนนี้เคยเข้าร่วมทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า มาแล้วนะครับ แต่ว่าหลังๆหายไป มีช่วงหนึ่งเข้ามาแล้วเรื่องของ speed นะอาจต้องปรับ แต่ณตอนนี้เขาอยู่ในลีกยุโรปครับ นั่นก็คือบาร์นลีย์นะฮะเขาก็หมดสัญญากับบาร์นลีย์นักเตะคนนี้มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ สูงใหญ่เลยทีเดียว และก็พิสูจน์ตัวเองเรื่องลูกกลางอากาศได้ดีนะลงเล่นประสบการณ์สูงในเกมระดับเยาวชนนะครับ แต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนไปนาธานเจมส์โดนดึงมาจากลีกอังกฤษครับ เข้ามาอยู่กับ บี จี ปทุมในวัย ยี่สิบ ปี ปิดดีลไปที่เรียบร้อยนะอายุน้อยๆอยู่เลยครับ แต่ตัดสินใจที่จะมาร่วมไทยลีกแล้ว ก็ต้องมองถึงข้อเสนอของ บี จี น่าจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ และ connection ของ บี จี เนี่ยสามารถส่งนักเตะไปยังเจลีกได้หลายคนด้วย และก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองในเวทีเจลีกเองนะครับ แต่ตอนนี้นาธานเจมส์ต้องโชว์ฟอร์มในไทยลีกให้ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์เหมือนกับโจนาธานเข็มดีหรือเบนเดวิดถึงจะรับการผลักดันอย่างสุดขีดนะครับ ถามลึกๆเสียดายไหมก็เสียดาย แต่มองอีกมุมหนึ่งอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนรุ่นพี่ที่มาก่อนหน้านี้กันธนาวัฒน์โจนาธานหรือเบนที่สามารถหยิบยกมาใช้งานได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง รอดูฟอร์มนาธานเจมส์ในไทยลีกนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้คิดเห็นเช่นไร คอมเมนต์พูดคุยกันด้วย วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า